ของพี่นี่มาจากฮาวายครับน้อง มาไกลมากเลยครับน้องปลาหมึกฮาวายกินแล้วใหญ่ยาวสาวน้อยติดใจสาวใหญ่ติดตามแม่ไม้ตามหาฝรั่งถามถึงเป็นหนึ่งในยุทธจักรครับน้องครับ อร่อยเวอร์ครับน้อง
อะไรเวอร์ด้วย
ครับผมหรือน้องอยากจะกินกุ้งของพี่ก็ได้ กุ้งของพี่นี่มาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนครับน้องครับ มาไกลมากครับผมจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนเลยครับกินเข้าไปปุ๊บใหญ่ยาวอึดแข็งแรงติดเทอร์โบเลยครับน้องครับสุดยอดมากเลยครับพี่เนี้ย
แทงติดไหมพี่แทงติดไหม
ติดครับผม
ติดเลยไหม
ติดมากเลยครับน้องครับสุดยอดเลยนะครับเนี้ย
แล้วปูพี่ปูเป็นไงปู
บำรุงไขข้อจะรอการหลั่งกันเลยครับน้องครับสุดยอดมากเลย
ขอสรรพคุณปูหน่อยปูเป็นไงครับปูเป็นไงครับปู
นี่ปูทอดกรอบนี่แคลเซียมดีมากนะครับกรอบแคลเซียมดีบำรุงสมองบำรุงสะโพกยกได้ทั้งคืนครับน้องบำรุงไขข้อชะลอการหลั่งกันเลยครับน้องครับสุดยอดมากเลยครับน้อง
รอกำลัง ผมอยากหลังนะพี่ตอนเนี้ย
ครับสุดยอดมากเลยครับน้องอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตาม step เลยครับน้องครับ
มึงถามกูมึงซื้อกูหน่อยดิ
พี่แล้วไอเนี่ย
ทอดมัน
ทอดมันเนี่ย
นี่ทอดมันของพี่สุดยอดมาก
พูดไปแล้ว
มาจากเมซอน
เลยครับน้อง
เป็นยังไง
ทอดมันนี่มาจากนิวซีแลนด์เป็นทอดมันกรอบอืดกิโลฮึดอืดทนนานทนทานฟันเมียตลอดทั้งวันฟันเมียตลอดทั้งคืนเลยครับน้องครับ
สรุปพี่เอาแต่เอาก็มีแต่เรื่องใต้สะดือ
ครับ อย่า
พี่เอาอ่ะ
เดียวเลย
ไปฟันคนอื่นนะครับกลับมาเดี๋ยวเลยครับน้องครับ
บอกจะซื้อกูไม่ได้สัตว์ เท่าไหร่พี่
โปรไหมมึงตั้งโปรไหม
เอา
ตักโฟมไหมครับ
สามกล่องร้อย 3 กล่องร้อยฮะ
ครับ
สี่กล่องแล้วนะสี่กล่องร้อย
ไม่ต้องคุยกับผมเรื่องตังค์